สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัชพาทัวร์ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรีนี่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ แต่วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่กันนะครับ
อีก 200 เมตร
เดี๋ยว
เลี้ยวซ้าย
ผมพาไปดูด้านในนะว่าจะมีอะไรให้ เราชมกันบ้าง แต่ที่ได้ข่าวมาดูข้างในนี่จะเป็น อะไรครับ เหมือนกับ ทำแบบ ต้อนรับวันฮาโลวีนเลยนะครับ เป็นพวกผีเลยนะครับ แล้วก็
เลี้ยวซ้าย
มี
แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เหล่าโจรสลัดนะครับที่อยู่ในท้องทะเล
เลี้ยวซ้ายทั้งหมด
น่าจะเป็นพวกถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็นพวก
จุดร้อย
โจรสลัด ทุกคนจะต้องนึกถึงนี่แน่นอนครับ โจรสลัดในตำนาน
ซ้าย
กัปตันแจ็คสเปโร่ครับ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการ์ตูนนะครับ
ไปเซ็นทรัลด้วยนะแม่
ที่กำลังโด่งดังมาก
เซ็นทรัลนครปฐม
One Piece ครับ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
นี่ไงแจ็คสเปโร่ไง
จะเป็น
แต่ไม่ใช่ลูฟี่นะ
มันโลฟี่โลฟี่ชัดๆ
อันนี้ไม่ใช่ลูฟี่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรบกวนให้น้องช่วยวัดส่วนสูงได้ไหมคะ
น้องวัดสูงๆเลยค่ะ เอ้ย ให้น้องวัดสูงๆก่อน
เกินนะคะ ขออนุญาตคิดเป็น
เกิน
อ่ะ
ลูกค้าสี่ท่านนะคะ
นั่งลงนั่งลง
<laughs>
อ่ะโอเคจ้าไม่เกินไม่เป็นไรจ้า เนาะขอลดให้ค่ะ
ขออนุญาตคิดเป็นลูกค้าสี่ท่านนะคะ 320 บาทค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตรับเงินค่ะ
บัตร
เดี๋ยวบัตรหนึ่งใบสามารถใช้เป็นส่วนลดได้ใบละ40 บาทนะคะ สามารถใช้กับคาเฟ่ในร้านชาเนเจอร์ได้ค่ะลูกค้า
มันมีอะไรไหม
ในร้านเหรอคะ
นี่ผมมาทำไมเนี่ย
มาเที่ยวค่ะร้านไหน
อ๋อ
ค่ะ180 บาทนะคะ เงินทอน
ครับ
เดี๋ยวฉีกบัตรให้นะคะอันนี้ค่ะเงิน
ฉีกทำไมเดี๋ยวมันก็ขาดดิครับ
เดี๋ยวดูแบงบัตรให้ค่ะ
บัตรไปละ80 บาท เด็กเกิน
100 เซนค่ะคิดราคาเท่ากันค่ะคุณลูกค้า
100 เซน ก็จะคิด ใช่
ไม่ได้มานะ
ไม่ได้มานานแล้วนะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวรับบัตรเสร็จแล้วเดี๋ยวขออนุญาตสแกน ข้อมือให้นะคะ เพราะว่าเพื่อคุณลูกค้าจะไป
ใช่ ก็เข้าออก
ถ่ายรูปในอุโมงค์ไม้ไผ่อะค่ะ ที่มันต้องเลยไป
อ๋อ นี่มีอะไรเนี่ย
อุโมงค์ไม้ไผ่
ใช่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ต้องเดินทะลุไปทางด้านหน้านะคะ จะทะลุไปร้านคาเฟ่เดอะวิลเลจได้ค่ะ แล้วก็ เป็นร้านอาหารคีรีมันตาค่ะคุณลูกค้า ขออนุญาตนะคะ
มันจะลบไหมคะ
มันก็ลบอะค่ะ แต่ว่าต้องเลี่ยงการเดินน้ำอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดินเข้าได้เลยครับ
เดินเข้าได้เลยค่ะ
สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับและยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วเราไปช่องไหนอะ ช่องขวาเหรอ ใช่มันต้องวนขวาป่ะ
มันเริ่มขนลุกแล้วแม่ เริ่มขนลุกแล้ว
โหนี่มัน
เริ่มขนลุกมาก
ของจริงไหมเนี่ยกระบองเพชรเนี่ย
แม่มันเริ่มขนลุกมากแล้ว
แต่นะเอ้ย โหนี่เหมือนเหล็กเหรอไม่รู้
เจ็บไหมพ่อ
ไม่เจ็บนะ
ของปลอมหรือว่าของจริง
นั่นน่ะสิ
พ่อไม่ได้โดนหรือมั้ง
นี่เราจะมาทางถูกปะเนี่ย ทางไหนครับเนี่ย
ปลอม มันเหมือนของจริงมากเลย
ช่องนี้เลยเหรอ
แม่มันเริ่มขนลุกมากแล้ว
เอาเลยครับ
ขนลุกมากเลย
แม่ดูดิ
อุ้ย
ขนลุก
เรามา นี่มันเราโอ้โห
ขนลุก
นี่มันเรือ แบ็คโพนี่
ไม่ เรือโจรสลัด
ไม่ใช่ ทุกคน นี่มันเรือแบ็คโพนะ ของแจ็คสเปโร่โอ๊ยไม่ใช่นะ โอ้ย ยอดเลย นี่มัน โอ้ย
เลย
ใช่นี่นะจะเป็นแบ็คโพนะ ตอนนี้เราก็มาที่ เรือเดวิโจนนะครับตอนแรกนึกว่าไอ้นี่เนี่ย แบ็คโพของกัปตันแจ็คสเปโร่แต่นี่ไม่ใช่อะ นี่คือเดวิโจน ชายผู้ต้องคำสาป ในทะเลอันไกลโพ้น ที่อยากตายก็ไม่ได้ตาย โอ้โหเดวิโจนครับขอความนับถือเลยผมนับถือท่านมานานแล้ว โอ้โห ยอดจริงๆครับ เหมือนเลย แต่ผมดูอย่างหนึ่งที่ถ้าพูดถึงเรือนะ มีอีกเรื่องโจรสลัด คือบอกได้เลยนี่คือ ผมคือ ราชาโจรสลัด มังกี้ดีลูฟี่ สวรรค์ ผมจะต้องเป็นราชาโจรสลัด ให้ได้เลย นี่ออกเดินเรือได้ ยอดเลย
ตอนเด็กๆแล้ว พ่อหนูขอขึ้นได้ไหม
ผู้ที่ทำ นี่
หัว มันกลัว
ไปดูถ้ำนี้ถ้ำมีอะไรเนี่ย
แม่
นี่เข้าไปถ้ำกันค่ะ ดูในถ้ำดิมันมีอะไรบ้าง
อุ้ย
มันน่ากลัวตรงเนี้ย เขาเก่งนะเนี่ยเขาสร้างสรรค์มา
โอ้ ในถ้ำนี่ก็จะมีพวก
เว้ย
โอ้
ผีลอยตัวเหรอ
ผีลอยตัว ผีลอยตัวคืออะไร
ผีลอยตัวไง
ไม่ใช่แม่
โอ้โหมีแต่สมบัติทั้งนั้นเลยในนี้
หนูว่าไม่ใช่แล้ว แม่หนูว่า
นี่ต้องเป็นสมบัติของ
ของใคร
ไอ้นี่เนี่ยโรเจอร์แน่เลย
ดู
ของโรเจอร์
อันนี้พาลูกมาเที่ยวหรือพาพ่อมาเที่ยว
นี่คือวันพีซ ของราชาโจรสลัด โกดีโรเจอร์ ใช่เลยนี่ทุกคนดูนี่ นี่มัน โถง สมบัติมากมาย
สโลแกนอะไรนะสโลแกนลูฟี่อ่ะ
ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย นี่ไงมาถึงวันพีซจนได้เรา เป็นสมบัติที่ โกดีโรเจอร์ ได้ทิ้งไว้ ปลายสุดขอบโลก อ้าว นี่มันผู้เฝ้าสมบัติ
พ่อมันเป็นโลฟี่
ใช่
โลฟี่ตายไปแล้ว
นี่ไงแล้ว นี่ก็จะเป็น
โอ้ยพ่อน้องศพ พ่อน้องศพ
ไหน
นี่
ใช่เปล่าโอ้โหใช่มีไม้กางเขนด้วย
โรงศพ
โอ้มีคนผูกคอตายเนี่ย
พ่อมีคนด้วย
ไหน นั่นมันกระดูกโครงกระดูกหรือเปล่า ใช่เลยโครงกระดูก
ไม่น้ำด้วย ไม่น้ำด้วย
นี่จะเป็นสุสาน และดูเนี่ยมี เป็นโครงกระดูก โดนเสียบประจาน
เฮ้ยพ่อ ไปตรงนู้นนะเราเห็นโลงศพของจริง
ใช่ นี่ก็จะเป็นป้อมปราการแน่เลยคันนี้
ป้อมปราการ
ใช่
ของใครนะ
ของโจรสลัดไง
ไม่ใช่แล้วป้อมปราการ
นี่ไง นักรบทั้งหลาย ของโจรสลัดที่ตายไปในยุคก่อน
ตอนนี้
ก่อน800 ปีที่ว่างเปล่า ไม่ใช่ดิ100 ปีที่ว่างเปล่านี่แหละ
พ่อดูสิมีอันนี้ด้วย
นี่ตานี่ ตาถลนไงนี่ตามันนี่ เนี่ย มันหลุด อุ้ย
มีหมาขี้ใส่คนด้วย
ใช่ ยอดเลย
มีหมาคนกระโหลกกับคนนั่งด้วย
โครงกระดูก
ของก็ลูกเหรอเอาโอ้ย
โครงกระดูก
ไม่เหลือจะโคโลงกระดูกแล้ว
โครงอะไรนะลูก
โครงกระดูก
ของกระดูก
ของกระดูกอ่ะโอเค ยอดเลย ถึงเวลาแล้ว ผมจะต้องเข้าประชุม กับเราผู้กล้า ผมภูมิใจมาก ที่ได้ร่วมรบกับพวกคุณ เหล่าผู้กล้า ตอนนี้พร้อมแล้วครับ เริ่มประชุมได้
จุดเทียนหน่อยท่าน จุดเทียนหน่อยท่าน
แจ็คสเปโร่ ท่านไม่อยากได้ยินข้าพูดขนาดนั้นเชียวเลย ทำไมท่านต้องอุดหูด้วย แจ็คสเปโร่กัปตันแจ็ค
ว่าเดี๋ยวให้โตอีกหน่อยก่อนให้มิ้นกับไอ้เมย์ไว้ถ้าทีมันโตไปนู้นถึงไม่ ว่าให้มันโตกันก่อน นี่มันยังเล็กเกิน
ยอดเลยฮะ นั่นมันเหมือนพวก อยู่ในโซนมิตี้เนี่ยถ้าเป็นกลางคืนนะจะน่ากลัวยิ่งกว่านี้เนี่ยอยู่ใน dark world นี่เรามาช่วงตอนกลางวันก็เลยอาจจะดูน่ากลัวน้อยไปหน่อย แต่ถ้ามาช่วง กลางคืน น่าจะดูน่ากลัว นี่คือทางออก ทางออกและทางเข้า
ค่ะเดินออกไปชมได้นะคะ มีสแตมป์ข้อมือไหมคะ แล้วก็เดินเข้าออกได้เลยนะคะ
โอ้ นี่ก็จะเป็น ป่าไผ่ เหมือนไผ่ที่อยู่แบบ คล้ายๆจะต้นเดียวแต่มันมีหลายต้น ดูเหมือน แต่งสไตล์ ญี่ปุ่น ใช่ไหม มีโคมไฟคล้ายโคมญี่ปุ่นหรือโคมจีน ร่มรื่น เย็นสบาย โอ้โห เป็นที่กว้างนะที่นี่ โอ้โห ลมโยกแรง นี่ ข้างบนนี้ก็จะเป็น คาเฟ่ร้านน้ำนะครับ กาแฟ ขนมปัง เค้กโกโก้ นี่ถ้าเป็นกลางคืนนี่สุดยอดเลยนะครับเนี่ย Happy Halloween โอ้โห มัน เพื่อต้อนรับฮาโลวีนโดยเฉพาะเลยฮะเนี่ย โอ้โหปีศาจฟักทองหัวฟักทอง เน้นปีศาจหัวฟักทองหน่อยนี่น่าจะเป็นโอ้โหพวกแม่มด จมูกก็บ่งบอกแล้วนี่ต้องเป็นแม่มดแน่นอน นี่เพื่อต้อนรับวันฮาโลวีนโดยเฉพาะเลยนี่ แต่ว่าเราก็มีตั๋วฮาโลวีนเหมือนกัน 80 บาทใบละ 80